ถ้าเอ้ยบอกว่าสกินแคร์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะดูใสขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณจะว่ายังไงนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเอื้อยอีกแล้วนะคะที่ช่อง Momster Number five วันนี้ก็มาเจอกันหน้าใสๆสดๆกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่านี้เป็นงานโชว์ผิวกันล้วนๆเลยนะคะ วันนี้เอื้อยไม่ได้มารีวิวอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำสกินแคร์ที่ใช้แล้วชอบค่ะเรียกได้ว่าใช้ดีบอกต่อกันแล้วกันนะคะ ถ้าเอ้ยบอกว่าสกินแคร์ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าของคุณดูใสขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังใช้ทันที คุณจะว่ายังไงล่ะคะ นั่นก็คือ L'Oreal Hyaluron Serum ตัวนี้นั่นเองค่ะ กล่องแดงๆแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเห็นว่าลองใช้บ้างแล้วหรือยังคะตัวนี้ L'Oreal Revitalift นะคะ Hyaluronic Acid Serum นะคะ เรียกสั้นๆว่า L'Oreal Hyaluron Serum นะคะ ตัวนี้นะคะ กล่องแดงๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครเห็นรีบคว้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มที่ขายดีอันดับหนึ่งในอเมริกาเลยนะ ตัวนี้เขาเคลมว่านะคะ ผิวของคุณจะดูใสขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทันทีหลังใช้นะคะ ก็ลองไปดูนะคะว่าจะจริงอย่างคำเคลมหรือเปล่านะคะ เอ้ยลองเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าไฮยาลูรอนไฮยาลูรอนที่เขาแบบพูดพูดกันอยู่ทั่วๆไปนะคะ หรือว่าที่เราใช้กันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ เอ้ยสงสัยมากๆ เอ้ยก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วนะคะ เผื่อจะมีใครที่สงสัยเหมือนเอ้ยนะว่าไฮยาลูรอนมันคืออะไร แล้วก็มันดียังไงจำเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะก็เจ้าไฮยาลูรอนหรือว่า hyaluronic acid เนี่ยนะคะ เขาเป็นกรดชนิดหนึ่งนะคะที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ คือช่วยเรื่องของผิวโดยเฉพาะนะคะ ตัวไฮยาลูรอนเนี่ยช่วยกักเก็บความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงนะคะ ไม่แห้งเหี่ยวไม่หย่อนคล้อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เจ้าไฮยาลูรอนเนี่ยเขาก็จะสร้างลดลงนะคะ สร้างน้อยลงเนอะเราก็ต้องหาอะไรมาเติมเต็มให้กับผิวของเราใช่ไหมคะทุกๆคนนะคะสาวๆทุกคนก็จำเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะคะ เอ้ยก็บอกได้ว่าตัวไฮยาลูรอนเนี่ยน่าจะเหมาะกับสาวๆที่สาวๆหรือหนุ่มๆก็แล้วแต่นะที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะ ก็ควรจะซื้อไฮยาลูรอนเนี่ยนะคะ มาช่วยเติมเต็มให้กับผิวของเราแล้วนะคะ ผิวของเราจะได้ไม่แบบหย่อนคล้อย
หย่อนคล้อย
ไม่เหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะได้เต่งตึงดูสดใสดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลาไงค่ะ ที่พูดมาซะยาวเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนนะคะเห็นความจำเป็นนะคะ แล้วก็เห็นประโยชน์ถึงไฮยาลูรอนตัวนี้นะ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ L'Oreal Hyaluron Serum ตัวนี้กันดีกว่านะคะ ที่เอ้ยบอกว่าดีเนี่ย เพราะว่าเขาใส่ไฮยาลูรอนบริสุทธิ์เข้มข้นถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เห็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ใช่ว่าน้อยนะคะทุกคน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเทียบกับไฮยาลูรอนทั่วไปในท้องตลาดนะคะ ก็จะ เอ่อใส่มาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้นี่คือใส่มาให้เต็มที่เลยนะคะ เต็มแม็กซ์ที่เรียกว่าตัวท็อปมากๆนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีสองโมเลกุลด้วยนะคะ สองโมเลกุลที่ว่านี่ก็คือโมเลกุลเล็กกับโมเลกุลใหญ่นะคะ โมเลกุลเล็กเนี่ยเขาจะช่วยซึมซับเข้าผิวหนังของเรานะคะ ไปช่วยทำให้อะไร ทำให้ผิวของเราเด้งจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ส่วนโมเลกุลใหญ่เนี่ยนะคะ เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นนะคะของผิวของเรานะคะ ให้นุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ดูเรียบเนียนอ่อนเยาว์นะคะ นั่นแหละที่พูดมาทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเซรั่มตัวนี้นะเขาใสเห็นไหมอย่างที่ทุกคนเห็นนะใสไม่มีสีไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
เหมาะกับ ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้ง หรือว่าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ ก็ทุกคนก็สามารถใช้ได้อย่างสบายใจเลยนะคะ เดี๋ยวเอ้ยจะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงเนื้อมันจะเป็นยังไงนะ ก็วิธีใช้ก็คือบีบขึ้นมาหนึ่ง drop นะคะ แล้วก็ จัดไปฟาดบน ผิวหนังของเราเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่านี่แบบนี้นะ แล้วก็ นี่ทุกคนเนื้อมันจะใสแล้วก็แบบเหลวมากนะคะ ตัวนี้เห็นไหมก็นุ่มชุ่มชื่นเนื้อใสบางเบานะคะ แล้วก็ซึมไวมากๆนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้คือหน้าสดของเอ้ยนี่คือเพิ่งอาบน้ำล้างหน้ามานะยังไม่ได้ทาอะไรทั้งนั้นเลยนะคะบนผิวหน้าก็เดี๋ยวจะมาทาเซรั่มให้ดูกันบนหน้ากันไปเลยจ้า บีบมาแล้วหนึ่งหยดนะคะ ทุกคนไม่ได้หนึ่งหยดหนึ่ง drop นะคะ ทุกคนก็วิธีใช้ก็ใช้หนึ่ง drop นะหยดเลยวืดเออประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทาไปเลย แต่ว่าเอาจริงๆนะ พวกเนี้ยอ่ะ ซึมไปแล้ว ตัวนี้เขาให้เว้นรอบดวงตานะคะทุกคน เว้นรอบดวงตานะ เสียดายอ่ะถ้าเกิดว่าใช้รอบดวงตาได้คือดีมากๆเพราะว่า ตาเอื้อยอ่ะมันแบบว่าหย่อนคล้อย <laughs> ได้ทั้งหน้าเลยนะคะ หน้าผากหน้าเผยแก้มเกิมหน้าคางเคิงเอาจริงๆนะคือก็ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าให้ใช้ทุกวันนะที่จริงเขาบอกว่าเห็นผลไปแล้วนะทั้ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังใช้ทันทีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ไปหนึ่งสัปดาห์ก็จะเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนเนี่ยเอ้ยใช้ไปแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือลดลงไปเหลือเท่านี้แล้วอะเออเอ้ยใช้แบบว่าเช้าเย็นเลยอะคือแบบว่าไม่ได้เหนียมไม่ได้ห่วงเลยนะเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะเห็นผลจริงหรือเปล่านะคะจะได้มาบอกเพื่อนๆได้เนอะใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่ใช้เองเราก็ไม่รู้ไงว่ามันดีไม่ดียังไงใช่ไหมคะ ก็ต้องลองดูนะ อืม จะให้ดูนะคะอืม เรียบร้อยแล้ววิ่งเหลืองแล้วก็จะสดใส ชุ่มชื่นนะคะหน้านุ่มมากนะคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนี่ยส่วนตัวเอื้อยอะคิดว่าเนื้อเซรั่มเขาอะซึมเข้าผิวเร็วนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวมันจะรู้สึกว่าใสขึ้นแล้วก็เรียบเนียนขึ้นแล้วก็ดูแบบ เต่งตึงขึ้นอะอยากจะบอกว่ามันใช้ดีจริงทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะแล้วก็ที่รีบมาบอกกันนะคะในวันนี้เพราะว่าช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ทุกคนนะเอ้ยใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างแล้วนะคะก็ไปตามหาซื้อกันได้นะราคารู้สึกพิเศษมากๆจากราคาปกตินะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงเจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นต้องรีบไปตามกันแล้วนะคะตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะแล้วถ้าเกิดว่าใครลองใช้แล้วเห็นผลยังไงนะเม้นมาบอกกันบ้างนะคะทาหน้ากันแล้วอย่าลืมทาคอกันด้วยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าตึงคอเหี่ยวก็ไม่โอเคนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอ้ยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ขอลาไปทาคอก่อนนะเพราะเมื่อกี้ทาหน้าเดี๋ยวไปทาคอก่อนโอเค
พี่พี่ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์มา
อืมอนุชอยู่ไหนแล้วนะ
Then we can talk about the weather. If you wanna come to my house, then.